สามีทุกครั้งที่ใกล้ชิดกับภรรยา ก็จะนอนหันหลังให้ที่อีกด้านหนึ่ง ภรรยาจึงทำได้เพียงระมัดระวัง เคลื่อนตัวไปทางเขา พอเธอเอื้อมมือออกไป เพื่อจะสัมผัสเขา สามีกลับนั่งขึ้นอย่างกระทันหัน เขามองไปที่นาฬิกาบนโต๊ะ และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าถึงเวลาที่เธอจะต้องไปแล้ว เมื่อเห็นว่าภรรยาวันนี้ไม่แสดงอาการใดๆ สามีก็เลยคิดจะไปห้องอื่นเพื่อหาที่นอน ก่อนจะไปเขายังไม่ลืมที่จะเตือน ให้เธอดื่มน้ำผึ้งที่วางอยู่ข้างหัวเตียง แต่แต่งงานมาแล้วสามปี สามีกลับไม่รู้ว่าภรรยาแพ้น้ำผึ้ง จนถึงตอนนี้ ผู้หญิงในที่สุดก็ตัดสินใจ ที่จะยุติการแต่งงานที่เป็นเพียงความรักข้างเดียว เช้าวันถัดมา เธอยังคงช่วยจัดการกระเป๋าให้กับกัปตันเหมือนเช่นเคย สามีก็จัดกระเป๋าเดินทางให้เรียบร้อย และอีกฝ่ายก็ไม่แม้แต่จะมองเธอสักครั้ง ถือกระเป๋าเดินทางแล้วเตรียมออกไปขึ้นเครื่องบิน อย่างไรก็ตามภรรยากลับเรียกเขาไว้ทันที เขารวบรวมความกล้าและขอหย่า เขาคิดว่าฝ่ายสามีอย่างน้อยจะพยายามรั้งเขาไว้ แต่กลับไม่คิดว่าเขาจะตอบตกลงอย่างเด็ดขาด ในขณะนั้นผู้หญิงรู้สึกถึงความผิดหวังที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ เขาแอบชอบสามีมาเป็นเวลาสิบปี ในช่วงมัธยม ผู้ชายคือคนที่เป็นจุดสนใจของโรงเรียน ส่วนเขาเป็นเพียงคนที่ไม่มีใครรู้จัก ยืนอยู่ข้างสนามกีฬากำขวดน้ำแร่แน่น หวังว่าจะมีโอกาสได้ส่งน้ำให้ อย่างไรก็ตามสาวสวย ประจำโรงเรียนกลับวิ่งไปหาชายหนุ่มก่อน ส่งแก้วน้ำเก็บอุณหภูมิที่เธอเคยดื่มให้กับเขา ทั้งสองคนดูเข้ากันได้อย่างน่าทึ่ง สาวยืนอยู่ข้างๆดูเหมือนจะเป็นการประชดประชัน เธอจึงได้แต่ซ่อนขวดน้ำแร่ไว้ข้างหลังอย่างเงียบๆ คิดว่าการแอบชอบจะจบลงแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่เคยคิดว่าหลังจากจบการศึกษาสาวสวยจะทิ้งผู้ชายไปเลย เลือกที่จะไปต่างประเทศ ลูกชายตระกูลใหญ่ที่มักจะหยิ่งผยอง เมื่อไหร่ที่เขาเคยประสบกับความล้มเหลวแบบนี้ ดื่มเหล้าเพื่อคลายความทุกๆวัน ตั้งแต่นั้นเขาก็ไม่สามารถลุกขึ้นได้อีก ทุกอย่างนี้ผู้หญิงเห็นทั้งหมด เธอเฝ้ารออยู่ข้างๆผู้ชายอย่างเงียบๆ ผู้ชายเพื่อชดเชยความเจ็บปวดในใจ เสนอให้เธอทำสัญญาแต่งงาน แต่งงานสามปีจ่ายเงินสองล้าน ผู้หญิงตอบรับอย่างยินดี นี่ทำให้ผู้ชายมั่นใจ เขาคือผู้หญิงที่เห็นเงินแล้วตาโต ดังนั้นในสามปีที่แต่งงาน ทัศนคติต่อภรรยายังคงเย็นชาตลอด ไม่รู้เลย ผู้หญิงมีความรักเต็มเปี่ยมเพียงเพื่อเขาคนนี้ เขาเป็นกัปตัน เขาเหมือนเงาติดตาม เป็นพนักงานต้อนรับ มองข้อมูลเที่ยวบินด้วยความหวังทุกวัน สวดภาวนาให้เขากลับมาอย่างปลอดภัย แต่วันนั้นเขากลับมาพร้อมกับผู้หญิงคนอื่น ทั้งสองนั่งทานข้าวในโรงอาหาร โดยไม่สนใจใคร ดูเหมือนว่าความรักเก่าจะกลับมาอีกครั้ง ผู้หญิงเพียงแค่จ้องมองพวกเขาอย่างสงบ ในขณะนั้นไบหยวนกวงเป็นคนแรกที่ลุกขึ้นทักทาย แนะนำตัวว่าเป็นพนักงานต้อนรับคนใหม่ ผู้หญิงจึงต้องจับมือของอีกฝ่ายอย่างสุภาพ และการแต่งงานของเขากับสามี คนภายนอกไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย ไบหยวนกวงนำปลาแซลมอนในจานของเธอ ไปให้ผู้ชาย เพื่อนร่วมงานรอบข้างเห็นเหตุการณ์ก็เริ่มส่งเสียงเชียร์ พวกเขา เราทุกคนเป็นเพื่อนร่วมชั้นเก่า รู้ว่าทั้งสองคนกลับมาคบกันอีกครั้ง ก็อย่ามาทำให้คนโสดเจ็บปวดที่นี่เลย ก็คือ ถ้าฉันพูด ตอนที่สุเว่ยเว่ยไปต่างประเทศ พวกคุณสองคนไม่ควรแยกจากกัน คุณดูสิหลังจากสามปี ก็กลับมาคบกันอีกไม่ใช่เหรอ คำพูดเหล่านี้เหมือนเข็มที่ทิ่มแทงหัวใจของผู้หญิง แต่ตัวเองกลับรู้สึกเหมือนเป็นสิ่งที่ไม่ควรเปิดเผย เมื่อใบหยวนกวงปรากฏตัว เธอก็แพ้อย่างหมดรูป เธอก็ไม่อยากครอบครองผู้ชายที่ไม่รักเธออีกต่อไป แต่โชคชะตาก็ไม่เป็นไปตามที่หวัง ในช่วงที่ใกล้จะหย่าร้าง เธอกลับตรวจพบว่าตนเองตั้งครรภ์ มองดูแท่งตรวจครรภ์นั้น ผู้หญิงรู้สึกไม่รู้จะทำอย่างไร เธอรู้สึกกระวนกระวายเมื่อบอกข่าวนี้กับสามี เขาต้องการเก็บชีวิตเล็กๆนี้ไว้จากใจจริง แต่เพื่อให้เด็กมีสถานะที่เหมาะสม เขาหวังว่าจะเลื่อนเวลาการหย่าระหว่างทั้งสองออกไป ถ้าสามีไม่ยอมรอ ก็จะชดเชยตัวเองหนึ่งล้าน เขาจะจัดการกับเด็กเอง เมื่อเผชิญกับข้อเสนอทั้งสองนี้ สามียังคงเงียบไม่พูดอะไร ผ่านไปครึ่งเดือนอย่างรวดเร็ว ผู้หญิงยังไม่ได้รอคำตอบจากสามี รู้สึกไม่เข้าใจว่าคนอื่นคิดอะไรอยู่ ในขณะนั้น เพื่อนสนิทวิ่งเข้ามาบอกเธออย่างรีบเร่ง หญิงสาวคนหนึ่งจะจะแต่งงานกับผู้ชาย ในโซเชียลมีเดียยังโพสต์ตอบกลับการพบผู้ปกครองของทั้งสองฝ่าย หน้าตาไม่เชื่อ แต่ในขณะนั้นโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น ธนาคารของคุณได้รับข้อความโอนเงินหนึ่งล้านจากซ่งอี้เฉิน ซึ่งเป็นการโอนเงินหนึ่งล้านจากผู้ชาย ผู้หญิงเข้าใจว่าเธอได้ทำการตัดสินใจของตัวเอง เพื่อหาพ่อให้กับเด็กในท้อง เธอแค่สามารถไปหาคู่ได้ แต่ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ ก็แสดงสีหน้ารังเกียจออกมา ผู้หญิงกลับบอกว่าเธอยินดีจะชดเชยหนึ่งล้าน ชายที่หาคู่เมื่อได้ยินเรื่องดีๆแบบนี้ ก็ยิ้มแย้มและตกลงทันที ฉากที่ทั้งสองคนดึงกันถูกชายคนหนึ่งเห็นพอดี ดังนั้นเขาจึงโกรธจัดและวิ่งเข้าไป ปล่อยฉันเถอะ ใช่ไหม ปล่อยฉันเถอะ กรุณาให้ความเคารพหน่อย เธอที่ท้องโต ผู้หญิงที่ไม่มีใครต้องการ เธอยังจะทำเป็นมีมารยาทอะไรอยู่ หยุดเถอะ ย่า เธอแค่อยากใช้ประโยชน์จากหญ้าป่า บุคลิกภาพโสดของเธอ ตะไคร่น้ำป่าให้คนอื่นเอาเปรียบเธอ ขวา ตะไคร่น้ำป่าเธอไม่อยากให้คนอื่นเอาเปรียบฉัน หญ้าป่าและตะไคร่น้ำ ใช่ไหม ซ่งอี้เฉิน เธอยังไม่ได้ตอบคำถามของฉัน
我警告。
ฉันขอเตือนเธอ เธอรักตัวเองหรือเปล่า มันไม่มีความเกี่ยวข้องกับฉันเลย แต่ลูกของฉันไม่สามารถมีแม่ที่ไม่สะอาดได้ ซงอี้เฉิน หยุดอยู่ตรงนั้น ซงอี้เฉิน
没事吧？
ไม่มีอะไรใช่ไหม อย่ามาแตะต้องฉัน ทำไมคุณถึงต้องอยู่กับหลินหว่านโหยว หรือว่าเป็นเพราะฉันหายไปสามปี คุณทนความเหงาไม่ได้เหรอ
可能吧。
อาจจะใช่ อาจจะใช่ แต่ตอนนี้ฉันกลับมาแล้วนะ ทำไมถึงไม่สามารถหย่ากับเธอได้ เพราะว่าเธอกำลังตั้งครรภ์
因为
เพราะว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ ตั้งครรภ์ ถ้าฉันขอคุณ คุณสามารถหย่ากับซงอี้เฉินได้ไหม คุณคิดมากไปแล้ว ระหว่างเราสองคน ไม่มีความรู้สึกอะไร ซงอี้เฉิน ไม่เคยสนใจเด็กเลย ถึงกับมีการปฏิเสธบ้าง แต่เขากลับทำให้พวกคุณมีลูก อย่างน้อยก็พิสูจน์ได้ว่า ในบางช่วงเวลา เขามีใจให้คุณ นี่เป็นเพียงอุบัติเหตุ ฉันก็ไม่คิดมาก่อน จะตั้งครรภ์ลูกของซงอี้เฉิน ขอแค่คุณสามารถคืนซงอี้เฉินให้ฉัน คุณต้องการการชดเชยอะไร ฉันยินดีที่จะให้ ถ้าไม่มีซงอี้เฉิน ฉันควรทำอย่างไรดี หลินจู ฉันขอร้องคุณแล้ว คุณช่วยคืนเขาให้ฉันได้ไหม เรื่องการหย่าร้างนี้ ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียว ที่สามารถตัดสินใจได้ แต่คุณสามารถไปถามซ่งอี้เฉินได้ ถ้าเขายอมรับ ฉันก็ไม่มีความเห็น ระวัง เฮ้คุณตื่นแล้ว รู้สึกเป็นยังไงบ้าง อันตรายเกินไป ป้ายโฆษณานั้น เกือบจะทำให้คุณบาดเจ็บ พยาบาล ลูกของฉันล่ะ คุณบาดเจ็บค่อนข้างหนัก มีโอกาสแท้งได้ทุกเมื่อ ควรแจ้งให้เร็วที่สุด ให้ญาติของคุณมาที่นี่เถิด สวัสดี ตอนนี้ฉันมีเรื่องสำคัญมาก เดี๋ยวจะโทรกลับไปหาคุณ ดี คุณพูดถึงตัวคุณหน่อย ตัวเองก็อยู่ที่โรงพยาบาล นอนอยู่มากว่าสองชั่วโมงแล้ว เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าจะโทรหาฉัน ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนท้อง ตอนนี้ต้องการคนดูแลนะ ยาชาเพิ่งหมดฤทธิ์ ยังไม่มีโอกาสติดต่อคุณ ซ่งอี้เฉินที่บ้านคุณล่ะ ภรรยายังเข้ารับการรักษาอยู่ ยังไม่รู้ว่าจะมาไหม เขาอาจจะมีภารกิจบินในช่วงนี้ คุณน่ะ ก็จะหาข้ออ้างให้เขา ผู้ชาย ก็ถูกคุณตามใจจนเสียคนแบบนี้แหละ คุณรออยู่ที่นี่ก่อน ฉันจะไปเอายาให้คุณ คุณไม่ต้องช่วยฉัน ฉันเดินเองได้ อย่าดื้อดึงเลย ถึงคุณจะไม่กระดูกหักในครั้งนี้ แต่ก็ต้องระวังไว้ เซียวรู้คุณเป็นอะไร มีใครกลั่นแกล้งคุณหรือเปล่า นอนอ ฉันไม่อยากอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ฉันอยากกลับบ้าน ดีดีดี คุณอยากไปไหนเราก็ไปที่นั่น ฉันพาคุณไปบ้านฉันได้ไหม ดี ฉันได้ขอลาไปที่บริษัทเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้ก็พักผ่อนให้ดี หลินหวานหรู เป็นยังไงบ้าง ใคร หลินหวานหรู ไม่มีอะไร หลินหวานหรู อี้เฉินยังไม่รู้ว่าคุณบาดเจ็บ แสดงว่าเขายังรักฉันอยู่ งั้นก็ให้เขาอยู่กับฉันต่อไปเถอะ ซ่งจี้ชาง พวกคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ได้ยินมาว่า หัวหน้ากลุ่มภาคพื้นดินหลิน ถูกป้ายโฆษณาทับบาดเจ็บ ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล พวกเราน่ะ ไปเยี่ยมสักหน่อย หลินหวานรู้บาดเจ็บ ยังไง ซ่งจี้ชางยังไม่รู้เลย เราขอตัวไปก่อนนะ คุณรู้มาก่อนแล้วใช่ไหม หลินหวานโจได้รับบาดเจ็บแล้ว คือ แล้วทำไมคุณไม่บอกฉัน ฉันบอกคุณ แต่ฉันคิดว่า เธอมีคนดูแลแล้ว ฉันเลยไม่ได้พูด คุณ ซ่งอี้เฉินหยุดอยู่ที่นั่น ตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บจนถึงตอนนี้ คุณยังไม่รู้ว่าเธอเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแล้ว นี่ไม่สามารถบอกได้หรือ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้อยู่ในใจคุณเลย ใช่ไหม ซ่งอี้เฉิน ซ่งอี้เฉิน เอ๊ะพยาบาล ขอโทษ ห้องนี้ หลินหวานโจไปไหนแล้ว เธออยู่ไหน โอ้เธอเพิ่งทำเอกสารออกจากโรงพยาบาลเสร็จ น่าจะออกไปแล้ว สวัสดี หลินหวานโจคุณไปไหน ฉันอยู่ที่บ้านแม่ มาคุยกันเถอะ เหนื่อยมาก ฉันต้องพักแล้ว คุณรออยู่ ฉันจะไปหาคุณเดี๋ยวนี้ ฉันรู้ว่าคุณยังไม่นอน
我知道你还没睡，我会等你下来的。
ฉันจะรอคุณลงมา
医院的事，
เรื่องโรงพยาบาล
我想跟你解释一下。
ฉันอยากอธิบายกับคุณสักหน่อย ทำไมเป็นคุณล่ะ ไม่อย่างนั้นคุณคิดว่าเป็นใคร หลินหว่านโจวเหรอ คุณกลับไปเถอะ คุณไม่ควรอยู่ที่นี่ ซ่งอี้เฉิน คุณไม่อยากเจอฉันเลยเหรอ เราเลิกกันแล้ว แต่คุณยังรักฉันใช่ไหม คุณอยู่กับหลินหว่านโจว เด็กในท้อง ถึงได้อยู่กับเธอ ใช่ไหม ฉันจะพูดอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย เราเลิกกันแล้ว ซูวิเว่ย เราเลิกกันแล้ว ตอนนี้หลินหว่านโจวคือภรรยาของฉัน